สวัสดีครับพวกผมอีกแล้วนะครับ ช่างบินรถมือสองนะครับ วันนี้ก็ มีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นนิสสันฟรอนเทียนะครับ ก็อันนี้จะ สวยมากนะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับ สำหรับใครที่ไม่ทันก็กดซับกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ทันเนาะนี่ครับมาแล้วครับคันนี้นะครับ นี่นะ คันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวกันโอเค เดี๋ยวผมขอกลับกล้องก่อนนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาเจอกับนิสสันฟรอนเทียคันนี้ครับ รถปี 2546 นะคันนี้จดทะเบียน 2546 นะครับ สีน้ำเงินนะครับ รถอยู่เพชรบูรณ์อยู่หล่มสักนะครับ นี่ครับ สีเงา สีสวยมากครับคันนี้ เป็นนิสสันฟรอนเทียนะครับ มีครบทุกอย่างที่รถใช้งานควรมีนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆกันดีกว่าครับ นี่นะครับที่เขาเรียกว่าเงาตาแตกครับ สีเงามากนะเดี๋ยวผมจะพามาดูภายในเนาะ นะครับ นี่นะครับใช้งานได้ปกตินะครับก็เลื่อนมาข้างหลัง ลองมานั่งดูครับสะดวกสบายมากครับวันนี้ เบาะนิ่มๆเลยนะครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe ไว้กดกระดิ่งไว้นะครับ เวลาที่ผม ลงคลิปใหม่ๆไปจะได้ทันนะเพราะว่าถ้าเกิดขายไปแล้วแล้วมาทักทีหลังเสียดายนะครับเพราะยังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดไว้ด้วยนะครับ และอย่าลืมครับ ขอกำลังใจด้วยการกดถูกใจ สักหนึ่งคนละหนึ่งก็พอครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาคลิปมาให้เพื่อนๆได้พี่ๆได้ดูกันอีกนะในเหงื่อออกเลยนะครับเนี่ย นะครับ ประมาณนี้นะใครอยากดูมุมไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ เดี๋ยวผมขอกลับกล้องก่อน นะนี่นะ สวยๆเลยครับอันนี้ลายไม้นะครับ เครื่องเสียงใช้งานได้ปกตินะครับนี่นะฮะ โอ้โห เจ้าของดูแลดีมากเลยเนี่ย นะ สำหรับใครที่โทรไม่ทันหรือโทรมาแล้วบอกว่ารถขายไปแล้วก็สามารถ ดูคันใหม่เรื่อยๆนะเพราะผมจะลงคันใหม่บ่อยๆนะครับนี่ครับ เบาะหลัง รถใช้งานปกติมากครับคันนี้ ราคา 98,000 แค่นั้นเอง สามารถต่อรองกับลูกค้ากับเจ้าของรถได้นะ เวลาโทรมาก็บอกว่ามาจาก YouTube เขาจะลดราคาให้เป็นพิเศษนะครับ นี่นะ นี่ครับ อ๋อคันนี้เป็นกระจกนะกระจกไฟฟ้านะครับคันนี้ รถคันนี้นะครับจดทะเบียน 23 กรกฎาคม 2546 นะครับนิสสันฟรอนเทียนะครับ สีน้ำเงินตรงเล่มนะครับ ดีเซลนะคันนี้ ครับ นี่นะสวยมากครับคันนี้ เดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆนะ ครับดูคัสซีครับ วันนี้มีพี่ ที่อยู่ชุมพรนะครับ ที่ว่าอยู่ระนองนะครับ ทักมาครับ บอกว่าให้ดูที่คัสซีด้วยนะครับ ดูที่ช่วงล่างให้ละเอียดหน่อยนะครับ ผมก็จะนำมาปรับปรุงนะจะนำมาแก้ไขก็คือการถ่ายให้ดูรอบๆนะครับ นี่นะ ตามที่คอมเมนต์มาครับ สามารถคอมเมนต์ได้นะ อยากให้ดูมุมไหนก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ สวยมากครับคันนี้ แล้วป้ายใหม่ด้วยนะนี่ นะครับไฟติดทุกจุดนะครับไม่มีจุดไหนที่ใช้ไม่ได้นะ นี่นะครับกิงแคป สำหรับรถครอบครัวนะครับ ที่ไม่อยากจะต้องไปผ่อนนะครับก็ ราคาไม่แพงนะครับคันนี้ 98,000 บาทเนาะ นี่ครับมีเครื่องเสียงเป็นบ้างนะครับ นี่นะ นี่ครับ รถสวยๆเลยครับคันนี้ไม่ดู คอนโซลหลังนะครับ สองตอนนะ นี่นะ เดี๋ยวผมจะเปิดกุญแจแล้ว ตอนนี้ไมล์มันนะครับก็ 238,163 นะครับนี่นะ เป็นรถปกตินะครับคันนี้รถบ้านนะ น้ำไม่ดันไม่พุ่งนะครับน้ำวนปกตินะ ครับ หรือเพื่อนๆนะครับต้องการรถรุ่นไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะเดี๋ยวผมจะไปหามาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นะแล้วคันนี้นะครับถ้าโทรมาจาก YouTube นะครับบอกว่ามาจาก YouTube ก็จะมีราคา พิเศษให้นะก็จะลดราคาให้นะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ จะได้หารถสวยๆแบบนี้มาให้ดูอีกนะครับ พรบนะครับ2565นะครับคันนี้พร้อมโอนนะครับโอนได้นะครับเปลี่ยนชื่อเป็นเจ้าของใหม่ได้เลยนะครับ นี่ครับทุกจุดนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยทีเดียว เงาเงากันเลยทีเดียวครับคันนี้ สำหรับคันที่หาอยู่เนาะก็ไม่พลาดนะครับคันนี้ คิงแคปนะครับ กว้างๆเลยครับคันนี้ ใหญ่ๆเลย นี่ครับไฮโลแม็กไลเนอร์นะครับ กระบะหลัง ใช้งานนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยฮะ นะครับสวยๆนะครับคันนี้ สีเงานะครับ เห็นไหมครับ ไฟติดทุกจุดนะครับใช้ได้ทุกระบบนะฮะ ประมาณนี้เนาะ สี เงาเงากันเลยทีเดียวครับ ราคาก็อยู่ที่ 98,000 นะครับคันนี้ ล้อก็เป็นล้อแบบเดิมๆนะครับ ภายในนี้นะซุ้มล้อนะครับ เกลี้ยงๆเลยครับคันนี้ นะครับ พร้อมใช้งานมากนะครับ ราคา แค่นี้ใครที่มีเงินอยู่แนะนำเลยครับสำหรับใครที่เงินไม่พอก็สามารถโทรมาปรึกษาได้นะ หรือว่าจะผ่อนหรือว่าจะ ดาวน์แบบไหนก็สามารถโทรมาสอบถามเขาได้นะครับ เพราะเขา คุยง่ายนะเจ้าของรถคุยง่ายนะครับ ยังไงก็สามารถโทรมาสอบถามได้ครับ พี่เขาว่าถ้าจะขอดาวหรือว่าขอ ส่งเป็นงวดเท่าไหร่อย่างนี้ก็สามารถทักมาได้นะครับ